ล่างไม่ต้องกลับ งวดหน้า 1 พฤศจิกายน 2567 มาดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้มาดูสูตรเลขล่างไม่ต้องกลับ อันดับแรกมาดูสูตรพร้อมกันเลยครับ สูตรที่คำนวณครับมีทั้งหมด2สูตรนะครับ สูตรที่ 1 10 บน 2 ครั้ง บวกหน่วยบนบวก 10 ล่างและบวก 8 คงที่ครับ ต่อมาครับสูตรที่2นะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหน่วยบนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างอีก 2 ครั้งจากนั้นบวก 4 คงที่ครับ เดี๋ยวนำทั้ง2สูตรนี้ไปคำนวณ ตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ ครับตัวเลขที่เรานำมานะครับจะเป็นรางวัลที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เช่นเดิม นำมาคำนวณกับสูตรทั้ง 2 สูตรครับ 199606 ล่าง 94 เริ่มจากวันที่ 1 กันยายน 2567 จากสูตรที่ 1 นะครับ 10 บนเลข 0 2 ครั้ง บวกหน่วยบนเลข 6 บวก 10 ล่างครับเลข 9 และบวก 8 คงที่ จากนั้นครับนำตัวเลขมารวม 6 บวก 9 บวก 8 ได้ 23 เขียนเลขหลักหน่วยครับตัวเดียวเลข 3 จากสูตรที่ 1 ต่อมาครับสูตรที่ 2 หลักแสนเลข 1 บวกหลักหมื่นเลข 9 หน่วยบนครับเลข 6 10 ล่างเลข 9 หน่วยล่าง 2 ครั้งเลข 4 และบวก 4 คงที่ รวมตัวเลขครับ1บวก9บวก6บวก9บวก4บวก4บวก4ได้ 37 เขียนเลขหลักหน่วยครับสูตรที่ 2 เลข 7 เป็น 37 นะครับ ล่างออก 37 ครับงวดวันที่ 16 กันยายน ตรงงวดที่1ครับ ต่อมานะครับคำนวณในงวดที่2รางวัลที่1 6 0 8 6 6 2ล่าง3 7ครับงวดต่อมา ใช้10บนเลข6 2ครั้ง บวกในบนเลข2ครับ บวก10ล่างเลข3และ8คงที่ ผลรวมตัวเลขครับ6บวก6บวก2บวก3บวก8ได้25เลขท้ายหลักหน่วยนะครับตัวเดียวคือ5ต่อมาเป็นสูตรที่2ครับ หลักแสนเลข6บวกหลักหมื่นเลข0หน่วยบนเลข2 10ล่างเลข3หน่วยล่างครับเลข7 2ครั้ง ต่อด้วยเลข4คงที่ รวมตัวเลขครับสูตรที่2 6บวก2บวก3บวก7บวก7บวก4เป็น29หลักหน่วยนำมาเขียนคือ9ครับ เลขที่ออกครับล่างออก5 9ครับตรงครับเป็นงวดที่2นำสูตรนี้ครับคำนวณ กับงวดที่3วันที่1ตุลาคม 2567ครับสูตรที่1นะครับใช้6นะครับ10บน2ครั้ง บวกหน่วยบนเลข5บวก10ล่างเลข5และบวก8คงที่ ผลรวมตัวเลขที่ได้6บวก6บวก5บวก5บวก8ได้30ครับ สุดท้ายหลักหน่วยจะเป็นเลขสูตรนะครับสูตรที่1ต่อมาครับสูตรที่2หลักแสนเลข7บวกหลักหมื่นเลข1หน่วยบนเลข5 10ล่างครับเลข5หน่วยล่างเลข9 2ครั้ง และบวก4คงที่ รวมตัวเลขที่ได้นะครับ7บวก1บวก5บวก5บวก9บวก9บวก4เป็น40ครับได้เลข0หลักหน่วย เป็น00เลขล่าง งวด วันที่16ตุลาคมออก00ครับ ครับตรงกับเลขในสูตร ล่างนะครับ งวดที่3จากนั้นนะครับจะนำสูตรเลข ชุดนี้ครับมาคำนวณ ในงวดต่อมา วันที่16ครับตุลาคม482962รางวัลที่1ล่าง00นำมาคำนวณกับทั้งสองสูตร10บนนะครับ2ครั้งเลข6บวกหน่วยบนเลข2ครับ บวก10ล่าง0จากนั้นบวก8คงที่ รวมตัวเลขครับ6บวก6บวก2บวก8เป็น22ตัวท้ายหลักหน่วยเป็นเลข2ครับ สูตรที่2หลักแสนเลข4บวกหลักหมื่นเลข8หน่วยบนเลข2 10ล่าง0นะครับ หน่วยล่าง2ครั้ง0เช่นเดียวกัน จากนั้นบวก4คงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้4บวก8บวก2บวก4เป็น18ตัวท้ายแล้วได้8ครับ28ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2567 ครับ สรุปตัวเลขจากสูตร ล่างอีกครั้งครับ ล่างไม่ต้องกลับคำนวณได้28 1พฤศจิกายน 2567 ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ